ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนลขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ช่องข้าวหอม Channel เองค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 8 มีนาคม 2566 นะคะ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารมาตรการของรัฐนะคะ ที่เราจะนำมาพูดกันในวันนี้ ก็คงจะอยู่ในเรื่องของผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการฟังผลสำหรับคนที่ผ่านนะคะ ก็ต้องรีบไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ออมสินหรือว่าธกสนะคะ พร้อมกับผูกเลขบัตรประชาชนนะคะ เข้ากับพร้อมเพย์เพื่อที่จะรับเงินสวัสดิการนะคะ ภายใน 26 มีนาคม 2566 นี้ เพื่อที่จะได้ใช้สิทธิ์นะคะ ภายในวันที่ 1 เมษายนนี้ แต่สำหรับคนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ ก็ยังพอมีเวลาในการยื่นอุทธรณ์โดยติดต่อหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 แห่งนะคะ ทั่วประเทศ หรือท่านเนี่ยจะยื่นอุทธรณ์ผ่านช่องทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ซึ่งรายละเอียดในการยืนยันตัวตน และวิธีการยื่นอุทธรณ์นะคะ ท่านเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงกรณีที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านในกรณีของการถือครองที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซึ่งก็มีหลายท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าทำไมถึงไม่ผ่าน ทางเราก็ต้องขอแจ้งก่อนนะคะ ว่าเรื่องของการถือครองที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะ ค่อนข้างมีรายละเอียดที่จะซับซ้อนพอสมควรนะคะ อย่างแรกเนี่ยสถานะครอบครัวที่แตกต่างกันก็ทำให้การถือครองที่ดินได้ไม่เท่ากันด้วย หรือแม้แต่การเป็นฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันด้วยในกรณีการถือครองที่ดินนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาไขข้อข้องใจของหลักเกณฑ์ในการถือครองที่ดินนะคะ หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ ว่าเขามีเงื่อนไขในการตัดสินอย่างไรนะคะ โดยจะแจกแจงให้ทีละประเด็นนะคะว่าใครเนี่ยถือครองที่ดินได้เท่าไหร่บ้าง เพื่อให้ท่านเนี่ยนำมาพิจารณาเกณฑ์ในการตัดสินที่ท่านลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านนั้นนะคะ มันถูกต้องตามข้อเท็จจริงของท่านหรือไม่ หากไม่ถูกต้องนะคะ ท่านเนี่ยก็สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดเงื่อนไขการถือครองที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ทีละประเด็นกันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะสำหรับหลักเกณฑ์ในการถือครองที่ดินนะคะสำหรับสถานภาพคนโสดและคนมีครอบครัวนะคะ จะมีหลักเกณฑ์ในการถือครองที่ดินไม่เท่ากันนะคะ รวมไปถึงการเป็นเกษตรกรและไม่เป็นเกษตรกรนะคะ ก็จะทำให้การถือครองที่ดินได้ไม่เท่ากันด้วยค่ะ และฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะคะ ในกรณีสมรสและไม่สมรสนั้นนะคะ ในเรื่องของการจดทะเบียนนั้นก็จะมีความแตกต่างกันด้วยนะคะ ซึ่งคำว่าสมรสนั้นเนี่ยหมายถึงการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะไม่นับการจัดงานหรือว่าการกินอยู่ด้วยกันนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันค่ะว่าท่านใดนะคะ สามารถถือครองที่ดินได้เท่าไหร่ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กันค่ะ เริ่มกันที่ฝ่ายชายนะคะ หากท่านเนี่ยจดทะเบียนสมรสให้ดูผังข้อมูลภาพด้านบน แต่หากท่านฝ่ายชายนะคะ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสให้ดูตามผังภาพข้อมูลด้านล่างนะคะ ซึ่งตามภาพด้านบนเนี่ยหากท่านนะคะ จดทะเบียนสมรสก็จะแยกเป็น2กรณีนะคะ กรณีที่1คือคู่สมรสยังมีชีวิตอยู่และยังไม่ได้หย่ากัน สถานะเนี่ยถือว่าท่านมีครอบครัวนะคะ ก็ให้ดูตามภาพกล่องสีแดงนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคนที่มีครอบครัวเนี่ยสามารถถือครองที่ดินได้เท่าไหร่ สำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ และขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรคำว่าขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ ไม่ใช่แค่เจ้าตัวนะคะ แต่หมายความว่าคนในครอบครัวคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร จะสามารถถือครองที่ดินได้ไม่เกิน 20 ไร่นะคะ หมายความว่าให้เอาโฉนดที่ดินของทุกคนในครอบครัวทุกผืนทุกแปลงนะคะ มารวมกันแล้วเฉลี่ยจะต้องไม่เกิน 20 ไร่ แต่หากในครอบครัวนั้นนะคะ ไม่มีใครขึ้นทะเบียนเกษตรกรเลย ก็หมายความว่าไม่ใช่ครอบครัวทะเบียนเกษตรกรนะคะ ก็ให้นำเอาที่ดินของทุกคน ทุกผืนทุกแปลงนะคะ มารวมกันจะถือครองได้ไม่เกิน 2 ไร่นะคะ ฉะนั้นนะคะจะเห็นว่าเกณฑ์ในการตัดสินหากท่านเนี่ยมีครอบครัวหรือว่าจดทะเบียนสมรสนะคะ จะมีการนำที่ดินของทุกคนทุกแปลงในครอบครัวนะคะ มารวมกัน แล้วจะเอามาแยกตามหลักเกณฑ์ว่าคนในครอบครัวของท่านเนี่ยจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือว่าไม่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร หากครอบครัวไหนนะคะ มีคนในครอบครัวที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ ก็จะถือครองที่ดินได้ไม่เกิน 20 ไร่ แต่หากไม่ได้เป็นครอบครัวเกษตรกรนะคะ ก็จะถือครองที่ดินได้ไม่เกิน 2 ไร่นั่นเองค่ะกรณีที่2นะคะ ผู้ชายจดทะเบียนสมรสแต่ภรรยาเสียชีวิตหรือว่าหย่ากัน กรณีนี้นะคะจะมาดูต่อค่ะว่ามีลูกหรือไม่และลูกอายุเท่าไหร่ หากท่านนะคะมีลูกอายุต่ำกว่า 18 ปี สถานะจะถือว่าท่านเนี่ยมีครอบครัว หลักเกณฑ์เงื่อนไขของท่านนะคะ ก็จะเข้าเงื่อนไขตามภาพกล่องสีแดงตามที่เราเนี่ยได้อธิบายข้างต้นนะคะ แต่หากเมื่อใดก็ตามสำหรับผู้ชายนะคะ ถ้าท่านเนี่ยไม่มีลูกหรือว่ามีลูกอายุมากกว่า 18 ปี ก็จะเข้าเงื่อนไขตามภาพสีเขียวนะคะ นั่นก็หมายความว่าท่านเนี่ยไม่มีครอบครัว ซึ่งกรณีที่ไม่มีครอบครัวนะคะ การถือครองที่ดินนั้นจะคิดง่ายค่ะ ซึ่งก็จะคิดแค่ตัวของเราเองนะคะ หากท่านเนี่ยขึ้นทะเบียนเกษตรกร ท่านจะมีที่ดินทุกผืนทุกแปลงนะคะ ได้ไม่เกิน 10 ไร่ แต่ถ้าหากท่านนะคะไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ท่านจะมีที่ดินทุกผืนทุกแปลงนะคะ ได้ไม่เกิน 2 ไร่นั่นเองค่ะค่ะนี่ก็คือการสรุปเงื่อนไขในการถือครองที่ดินนะคะสำหรับผู้ชายที่จดทะเบียนสมรส และสถานะหย่าร้างหรือว่าภรรยาเสียชีวิตนะคะ ซึ่งจะแยกเป็น 2 เงื่อนไขตามกล่องสีแดงและสีเขียวนะคะ ตามที่เราเนี่ยได้อธิบายไว้ข้างต้นค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูฝ่ายชายที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสตามกฎหมายนะคะ ซึ่งจะแยกออกเป็น 2 กรณีนะคะ คือ กรณีที่ 1 ฝ่ายชายไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ และมีลูกอายุต่ำกว่า 18 ปี ก็ต้องมาดูนะคะว่าท่านเนี่ยได้จดทะเบียนรับรองบุตรหรือไม่ หรือไปแจ้งเกิดลูกหรือไม่นะคะ หรือว่าศาลเนี่ยมีคำสั่งให้เป็นผู้ปกครองบุตรหรือไม่ หากว่าเข้าข่ายตามที่กล่าวมานะคะ ก็จะแปลว่าท่านเนี่ยเป็นคนมีครอบครัวนะคะ ก็จะเข้าเกณฑ์ตามภาพกล่องสีแดง ซึ่งก็จะเหมือนกับกรณีตามภาพด้านบนนะคะ เวลาคิดการถือครองที่ดินเนี่ย ก็จะคิดรวมกันทุกคนทุกแปลงเหมือนกันกับภาพตามกล่องสีแดงค่ะ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวนะคะ ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ก็จะนำที่ดินที่แปลงของทุกคนนะคะ มารวมกัน และถือครองที่ดินได้ไม่เกิน 20 ไร่นะคะ แต่หากท่านเนี่ยไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ ก็จะถือครองที่ดินได้ไม่เกิน 2 ไร่ กรณีที่2นะคะฝ่ายชายเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสและไม่มีลูกหรือว่ามีลูกแต่ว่าอายุเกิน18ปีแล้วนะคะจะถือว่าไม่มีครอบครัวค่ะเมื่อท่านเนี่ยไม่มีครอบครัวนะคะการถือครองที่ดินก็จะคำนวณเฉพาะตัวท่านเองตามภาพกล่องสีเขียวนะคะคือถ้าตัวท่านเนี่ยขึ้นทะเบียนเกษตรกรจะถือครองที่ดินได้ไม่เกิน10ไร่แต่ถ้าท่านนะคะไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรจะถือครองที่ดินได้ไม่เกิน2ไร่ค่ะทีนี้นะคะเรามาดูทางฝ่ายหญิงนะคะซึ่งแยกเป็น2กรณีเช่นกันนะคะคือจดทะเบียนสมรสกับไม่จดทะเบียนสมรสนะคะกรณีที่1คือกรณีจดทะเบียนสมรสดูตามภาพด้านบนนะคะกรณีฝ่ายหญิงจดทะเบียนสมรสก็จะมีกรณีย่อยเหมือนกับฝ่ายชายที่จดทะเบียนสมรสซึ่งเราเนี่ยจะไม่ขออธิบายซ้ำนะคะกรณีที่2คือกรณีฝ่ายหญิงนะคะไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็จะดูว่าท่านเนี่ยมีลูกหรือว่าไม่มีลูกนะคะถ้าหากท่านมีลูกและลูกของท่านเนี่ยอายุต่ำกว่า18ปีแสดงว่าท่านนะคะมีครอบครัวซึ่งจำนวนที่ดินท่านจะถือครองได้นะคะก็ตามภาพกล่องสีแดงค่ะแต่ถ้าหากท่านนะคะไม่มีลูกหรือว่ามีลูกอายุมากกว่า18ปีขึ้นไปก็แสดงว่าท่านเนี่ยไม่มีครอบครัวนะคะสิทธิ์ในการถือครองที่ดินของท่านเนี่ยก็ตามภาพกล่องสีเขียวนะคะซึ่งตามภาพกล่องสีแดงเนี่ยหมายถึงมีครอบครัวส่วนภาพกล่องสีเขียวนะคะหมายถึงไม่มีครอบครัวหากท่านใดนะคะที่ฟังไม่ทันหรือว่าดูไม่ทันเนี่ยก็สามารถย้อนดูตามภาพได้เลยนะคะทั้งฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงนะคะเพื่อท่านเนี่ยจะได้ทราบว่าท่านเข้าเงื่อนไขในกรณีใดและหากท่านใดนะคะดูแล้วมีความเข้าใจมากขึ้นก็ฝากแชร์ข้อมูลไปให้ท่านอื่นๆนะคะหรือว่าเพื่อนของท่านนะคะเพื่อที่จะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะค่ะนี่ก็คือข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะท้ายนี้เนี่ยอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยค่ะว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยช่วยเหลืออะไรบ้างหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะที่อยากจะบอกไปถึงนายกหรือว่าภาครัฐไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเดือดร้อนหรือว่าการจ่ายเงินเยียวยานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบการรายงานข่าวสารไว้เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ